นี่ดีกว่า ออกอะไรเนี่ยออกออกไป แม่มึงตาย เนี่ย เข้าไป ฆ่าแมลงวันหัวเขียวมา โห พอเปิดประตูมันก็บินจ้วกเข้าไปเลย นี่ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินกันจ้า ฝนตก อยากกินข้าวท่ามกลางสาย สาย สายฝน เสียงฝน อืม ดันไปหน่อย นี่ ให้เห็น มันมา มันมา กินข้าวกัน วันนี้แดงไปทั้งตัว ทำเสร็จก็กินเลย ไม่รอใคร อ๋อ อืม ไม่งั้นก็หาอะไรที่แบบว่า จะวางให้โทรศัพท์มันสูง อืม สูงขึ้นมานิด <laughs> สูงขึ้นมานิดนึง โอ้ เสียงฝน บรรยากาศ บรรยากาศดีดี กินข้าวท่ามกลางเสียงฝนพรำพรำ อืม ไป อย่ามายุ่งกับฉัน กำลังดัง อืม มีการมาเกาะอยู่ใบไม้นะ อืม อืม ชิมแกง คนไทยแกงอีสานจ้ะ อืม ใส่ผักทุกอย่างที่มี เป่าก่อน เดี๋ยวร้อน อืม ฝนสาดเข้ามาหน่อยนะ ดีเห็ดจะได้ เจริญงอกงาม ไก่เหนียวไก่บ้าน อืม แต่ไม่ชอบเสียงฟ้า ไม่ต้อง ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้นะเจ้าคะ ลูกกลัว ตกอย่างเดียวพอเจ้าค่ะ อืม อร่อย จริงอาหารอีสานก็อร่อยเนาะ ใส่ผัก แม่นาก็ลองทำอย่างนั้นแหละ ครูพักรักจำไปจำของเขา อืม ไป ไป น้ำไว้ห่างๆจะปัดน้ำหก อืม จมูกดีจังเลย อืม แม่นาวะ คิดว่าตัวเองลืมปิดน้ำแล้วเนี่ย ฝนตกรอบแรก มันไม่โดน ไม่โดน ผัก ที่ปลูกอยู่ในกระถางอะ น่ะเอากระถางไว้ข้างนอกนะ มันไม่โดนก็เลยไปรดน้ำ ลืมปิดน้ำ เปิดไว้แบบว่ารินๆน่ะ ป่านนี้เต็มมั้ง อืม ใครดูข่าวเมืองไทยมั่ง เพื่อนๆ ไฟไหม้โรงงานเม็ดพลาสติกอะไรอ่ะ น่าสงสาร โรงงานระเบิดตีสาม คนกำลังนอนกันเลยเนาะตีสามเนี่ย ป่านนี้ไม่รู้ดับหรือยัง เพราะตอนที่ดูข่าวอยู่เนี่ย ยังดับไม่สนิท ตั้งแต่ตีสามยันหกโมงเย็น อืม อาสาสมัครเสียชีวิตหนึ่งคนยังเด็กอยู่เลย สิบเก้าปี ดูแล้วเศร้า เป็นฮีโร่จริงนะ อยู่สมุทรปราการบางพลี เลยรีบเขียนไปถามเพื่อนที่อยู่แถวบางพลี ถามลูกชายเป็นไงบ้าง ที่อยู่ในพื้นที่สมุทรปราการ เพื่อนอีกคนบอกว่า พอดีวันนี้ออกมาฉีดวัคซีน ส่วนลูกก็แบบห่างอยู่แม่ ลมมันพัดไปทางอื่น คนเมืองนอกก็ห่วงคนเมืองไทย คนเมืองไทยก็ห่วงคนเมืองนอก ห่วงทุกคน ถึงไม่ได้เป็นญาติก็เป็นห่วง ต้องแกงกับต้องทำกับไก่เหนียวนะ ทำกับไก่เหนียวจะอร่อย แกงแบบเนี้ย แกงกับไก่บ้านอะ จะอร่อย ตักมาเยอะนี่จะตักจะมากินเล่น เอาข้าวน้อยๆ เอานี้อ้วน อืม ผ้ากันเปื้อน อร่อยค่ะ อร่อย อยากกินอะไรก็ทำกิน ทำกินเอง อืม จะมากินน้ำซะนี่ ย้ายย้าย บรรยากาศดีมากเลย แต่ร้อนนะ เมืองไทยก็ร้อน สวีเดนก็ร้อน แล้วสวีเดนบ้านแม่นาไม่มีแอร์อะ ลำบากเพราะไม่มีแอร์ เปิดประตู ติดมุ้งลวด แล้วก็เปิด แง้มประตูเอา ให้ความเย็นมันเข้าไป เมื่อสองปีที่แล้วรู้ไหมแม่นานนอนข้างนอกอะ กางมุ้งนอนอะ ซื้อมุ้งมาจากเมืองไทย กางนอนข้างนอกเลย เย็นสบาย <chuckles> นอนยังไงก็ได้ให้มันนอนหลับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบนอนเตียงหรูหรา แม่นานอนยังไงก็ได้ที่ให้มันหลับ บางคนเขาว่าแม่นาเรื่องมาก นอนยาก โอ๊ย หนูไม่เคยเห็นล่ะ ป้าคนที่เขาขายแคบหมูอะ คนอย่างเธอนอนยาก เขาว่า อืม ที่นอนยากคืออะไร หนึ่ง ถ้าสกปรกก็นอนไม่ได้ ถ้าสะอาด อย่างเงี้ยนอนข้างนอก ขอให้มันสะอาดหน่อยนอนได้ เพราะเราไม่รู้นะ เวลาเราหลับไปอะ เราหลับไปเราไม่รู้เราจะหายใจเอาอะไรเข้าไปอะ แม่นะกางมุ้งนอนข้างนอกก็ เอาหมอนกันไว้ กลัวตัวอะไรมันเข้ามานอนด้วย <chuckles> แมลง โอ้ยตกแรง คราวนี้ตกแรงมาก ได้ยินเสียงฝนไหม เย็นชุ่มฉ่ำ เย็นชุ่มฉ่ำ ลมกระพือม่านปุบๆ อืม คราวนี้ตกแรง แต่มองนะ ฝนตกแล้วก็ลม อย่าแรง อย่าฟ้า ไม่กลัว อืม <chuckles> ผักมันยุ่นใหญ่เลย <coughs> น้ำมัน ร้อนนะกินน้ำสี่ขวด แล้วเราก็วิ่งเข้าห้องน้ำปวดฉี่ อืม เดี๋ยวจะกินให้หมด อร่อย ให้ดูฝน อืม ฝน ฝนตก นะจ๊ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ